สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านครับ มีรถมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ปี สองพันสอง รุ่นนี้นะครับ คันนี้หายากนะครับ รถวิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เป็นรถบ้านแท้แน่นอน ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ระบบไฟฟ้าครบ Airbag ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แอร์ดีเย็นฉ่ำสู้แดดบ้านเราได้สบาย ภายในก็สะอาดสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กสิบหกนะครับของ LENSO เครื่องเกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับสนุกนะครับ เลี้ยวไม่มีเสียงดังกวนใจ สำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ เน้นเอาไปใช้งาน แต่ถ้าได้คันนี้ไปใช้งานผมว่าคุ้มค่าครับ เหมาะสมกับราคา ราคาที่เปิดมานะครับ เปิดมาในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท ขอย้ำนะครับ ฟังไม่ผิด เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาแบบนี้สภาพรถแบบนี้ บอกเลยครับว่าคุ้มมาก ใครมีเงินอยู่นะครับ ลองเช็คสำรวจดูว่ามีอะไรต้องใช้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้เอาออกมาซื้อเลย สภาพสมบูรณ์ครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ รถอยู่กระทุ่มแบน ใครอยู่อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ สมุทรสาครนะครับ โทรสอบถามเจรจาทดลองขับได้เลย ไปเช็ครถได้เลยนะครับ ว่าใช่รถบ้านจริงหรือเปล่า แต่ไม่ต้องไปก็ได้ครับ มีมันมีเล่มคู่มืออยู่ครับผม เช็คได้ สภาพแบบนี้นะครับ สนใจชอบหรือไม่ชอบ พอดีกับตัวเราไหม พอดีกับทุนเราไหม พอดีกับความต้องการของเราไหม ลองเช็คลองตรวจสอบ ถ้าชอบว่ามันจะนำไปใช้ได้งาน นำไปใช้ขับเคลื่อนไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย ดูนะครับ ถ่ายมาแบบนี้เนียนๆเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงาน เจ้าของดูแลดีนะครับ เครื่องสภาพนี้ ถ้าใครได้ไปก็คุ้มค่าครับ อย่างที่บอก ผมคัดเฉพาะรถที่น่าจะใช้งานได้ ราคาไม่แพง ส่วนการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทุกท่านครับ นี่ครับ ไมล์แท้ เขาว่าไม่กอเลยนะครับ เป็นไมล์แท้แน่นอน สนใจก็ โทรสอบถามเลยนะครับ อ่ะดูนะครับนี่ หลุมใส่ยางอะไหล่นะครับล้ออะไหล่ สภาพเดิมนะครับ เนียนๆไม่เคยชนหนักเลยหรือแทบจะไม่ชนเลยก็ต้องไปเช็คดูนะครับ ทำไว้ดูแลไว้ดีนะครับ เหมาะกับคนที่กำลังมองหา มีทุน สะสมอยู่แล้ว แค่ว่ารอโอกาสเจอรถเมื่อไหร่ค่อยไปสอย คันนี้ก็เหมาะสมครับ สภาพสวยๆ เอาไปใช้งาน คุ้มครับ ก็ถ้าชอบก็ตัดสินใจ โทรไปหาเลยนะครับผมมีหน้าที่ ส่องรถมาให้ท่านเท่านั้น อำนวยความสะดวกให้กับใครใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน จะมีทั้งแบบผ่อนทุนน้อยแบบผ่อนทุนกำลังดีซื้อห้าหกหมื่น หรือพอทุนโดยประมาณพอใช้พอเก็บไม่เกินแสนห้าผมจะคัดรถแค่นี้ครับไม่เกินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เอาไปใช้งานไม่ต้องไปลงทุนเยอะครับรถก็คือรถลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆฉะนั้นไม่ต้องจ่ายแพงครับ ครับถ้าชอบโทรเลยอยู่กระทุ่มแบนขอบคุณครับ